นี่บอกข้อด้วยนะ
สบายดีพี่น้องสบายดี FC สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ย บ่พอกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับซ่องบ่นั้นมื้อนี้ก็ออกแรงงานคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ดินปรับหน้าดินให้บ่าวนั่นให้สักจ่อย
ป้าให้เพิ่นก็มาซอยพี่น้อง
ปรับหน้าดิน
อันเอ้ยก็เรา
สบายดีพี่น้อง
เอ้ยปิ้นก็มาซอยพี่น้องมื้อนี้
นั่งพักผ่อนกัน
นั่งพักหน่อย
เพิ่นนั่งพักผ่อนเนาะเพราะว่า
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันเฮ็ดนั่นแหละ
สบายพี่น้อง
ยังไม่ได้ถ่าย
ออกแรงงานพี่น้องเอ้ย
บ่าวนัน
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเอื้อยทาง USA เด้อที่อันที่ฝากเงินมาให้เนาะในการอันเทพื้นเฮือนเนาะ
แม่น
ขอให้พี่ร่ำรวยเงินทอง
ขอบใจเลยนะมันทาง
มีร่ำรวย เฮ็ดไปเรื่อยๆนะเนาะเฮ็ดไปเรื่อย
ขอบใจละลายเด้อ
พอเฮ็ดไปเนาะบ่าวนัน
ๆ ค่อยเฮ็ดไปแล้ว
หิวข้าม
แม่เจ๊สิไปซื้อน่ะสิไปซื้อน้ำนะจ่อยขาแล้วไม่เงินไปซื้อน้ำ แม่เจ๊ไปซื้อน้ำ
มาเลย
หาซื้อน้ำน้ำลาด
อ่ะตบให้นะ
ยกให้
น้ำ
10 บาทก็60 65 บาทนะ
เบิ้ลเลย
เออ60 บาท60
เออ นี่ใช่
ผู้เล่นของเขาแบบ
เออมองเออเอาขึ้นไปเลยเด้อ
ไปไปไป หมดปล่อยแล้วนะหลายคนนี่นะผู้เดียวพอแล้วนี่สีเหลือง อย่าฮืออย่าฮือ
ครับคนเดียว
สบายดีพี่น้องบ่าวคง
สบายดีเนาะ กำลังจะไปเอาน้ำให้นาง
ไปซื้อน้ำกินเนาะ
ไปซื้อน้ำกินพี่น้องบ่ได้กินน้ำฝน สเจ้าไปกินน้ำฝนมาเจ้า
กินน้ำอะไรจ้า
กินน้ำไปเอาน้ำไป
นั่นคือเวียกอะไร
นางก็เรียกไรเดี๋ยวไปเอาผู้เดียวก็ได้พี่น้อง ไป
ไปตีเป็นหมู่บ่คง
ฮะ เฮ้ยลงคิวให้ด้วยปัดหมูแล้ว
เออเออ
วันที่อัน13นะ
หันส่ง
13เนี่ยคนเสียยาน่ะลงมา
ว่าแต่ผู้ชายส่วนนี่ไปหมดเนาะ
ตอนแรกทำท่าบ่ว่างวะมาแล้วเพราะว่า
ไปกับน้ำ
เฮาอุตส่าห์บ่ปากบ่ว้าวพี่น้อง นั่งคุ้มกล้องให้บ่าวนั่นอยู่
นั่งคนหมักผู้ชายบ่
ว่าแต่ผู้ชาย
ไปแล้วพี่น้อง ยืมตัวไปแล้ว
ยิ้มตัวซะจ่อยไปข้าวหนึ่ง
ได้สครับ กากเบิด
น้ำเบิดทุกกระตุกเลยของเพิ่นอะไร
เบิดคักเบิดแน่
น่าพอดีเลย พอดี
ไอ้ทุกของเพิ่นน่ะ
อยู่เพื่อนเฮากะบ่มีคนฝากบ่เนาะ
ของเจ้าเท่าไหร่7 8ของเจ้าอะไร
บ่เออ
ผู้ 7 8ผู้
งานผมว่าส่งเนาะ
มา
ไป
มาเลยแล้วก็รอคิว
อ๋อ
คนมาลาดอกคนมาขึ้นมา แต่กะมาลาใจกับมาที่เช้าแม่กะมาหอดตอน8 โมงก็ได้คนมามันเขาก่อนมูกับจังงานโบราณที่จะไปสายลงเลย ย่านคนมาน่ะ
แต่เขามาส่งเองก็ได้
เพิ่นมาส่งเองน่ะตุก15 บาท 5,000 กีบ
แต่เขามาลงแต่ละเทื่อจักเทื่อเลยสองเทื่อ90
อืมก็แสดงอ่ะบ่หลาย
ประมาณ7ตุกเลยเนาะ
แม่น
มาส่งบางทีต้องได้กินกับไรเขากันเนาะ
แม่น
5 บาท
ทุกอย่างต้องมีกำไรได้บ่นั้น
นี่มันเหลือ
ท่านบ่ฮอนท่านอยากซักไว้แต่อยู่เมืองคนกะซัก มือเพิ่นกะซักอยู่เมืองกันเลย โดยกะเป็นอื่นเพราะว่าแล้วอัน นั่นอัน เขาสิโทรถามเขาแหละท่านนั้นนั่นแหละสิโทรบอกมาแหละมือยังไงไป
เปลี่ยนกันพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง
เต็มอยู่
เขาจ่อยไปเลยพี่น้องเอ้ย
โทรถาม
เจอผู้ชายแบบไปเลย
แต่ว่าเรื่องอัน เรื่องซักมัน เขาไปซักอยู่เมืองไรก็ได้สมมติว่าจะไปซักอยู่ปากซองก็ได้ได้เพิ่นมันอยู่เขาก็
แต่หมอเขากำลังบอกเรื่องซักวัคซีนพี่น้อง
บ่ให้เลยบ่ ว่า เอาเรื่องสิโทรถามเขา
หมอก็บอกว่า ช่วงนี้หมอแห้งเนาะเป็นแห้งว่างๆนะพี่น้องเอ้ย
เลย
อ้าปวกลายนี่นั่น
เดี๋ยวอันเดี๋ยวโทรถามหน่อยแป๊บนึง
ความสำเร็จคือพลังอันยิ่งใหญ่
ซักวัคซีนน่ะเป็นได้กินงอกทั้งเขาเล่าเนาะ ไข่ซองมือเขาอ่ะ
ว่ากลับไป
บางคนวะ
จะเอาอันหยังเนาะ มัน ซักวัคซีนนะ ยังบ่ได้ไปซักเลยพี่น้องเฮา รอก่อน
โดยอันหมออันซักวัคซีนนั่นคืออันอยู่เขตบ้านเฮานี่คือไปซักอยู่นี่ก็ได้บ่มีผู้หนึงได้ไปอันเฮ็ดเวียกอยู่เวียงเลย เขาบ่ทันได้ซักเลยเขาจะไปซักอันนั้นอยู่ได้ ไปทาโพวะ อยู่ห้องหมอบ่ไป
อยู่อันในเมืองหลายได้คนไปซักวัคซีน
โดย แต่ว่า
โอ้ยเขาจ่อยไปแล้วพี่น้อง
ไปทาโพนี่เขานำไปซักก็ได้บ่
เข้าไปแล้ว
คันเขานำไปก็สิซักให้เขาอยู่ว่าเพราะว่าเขาจะไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงอะไรบ่ทันได้ซักยาอะไรเขาขึ้นมา
แมน เจอผู้ชายไม่ได้เลยค่ะ
ผู้ชายมาชวนแล้วไปเลยเนาะ
เล่าอะไรอยากขึ้นไปไว้
ไป
ลูกคนหาอย่างเพิ่นมาอยู่
ไปฉันนี่เห็นงาน ไปหน่อยนั่งกับมานั่งไปซื้อน้ำกินพี่น้อง
มันมีใบได้ยินเพิ่น
ก็หยอกเพิ่น
มันมีใบแบบใดหั่นนะ ใบอันสั่งยาเฮาหั่นเนาะ มันมีใบอันมันมีใบสั่งยาแต่มัน บ่แม่นใบกวดยามันมีแต่ใบสั่งยาอยู่ที่ร้าน เขายังซักอยู่ลูกเลยเนาะ เพิ่นมาก็โทรมาวันนี้ อันไปทาโพเลยวันนี้แหละ ไปจากทาโพแล้วไปไข่ ไปบ่ได้ แต่ว่า สมมุติว่าเขานำไปเพิ่นสิซักให้บ่เนาะ
อืม
เออมันยันว่าขึ้น ยันว่าขึ้นกับเมืองเลยเมื่อสมมติมีอยู่ โอเค
ตัวไหนมันบกคงมันหยดแค่นั้น
โอ้ยบ้านเฮา
โฆษณาและขันรายการไปน้องเอ้ย
จูบน้ำใส่มันก็เปื่อย
พอยัง แม่นต้องใส่น้ำเวลาน้ำได้บ่พอหรอกเนาะ
บ่น้ำหนอง
น้ำได้บ่พอสนิก้อนบ่แตกซ้ำน้ำได้น่ะ
บ่แตกบะ
น้ำหนองเฮาจูบจนล้น
โอ้ยแต่ผมมาเป็น 2-3 มื้อผมว่าแต่ยังบ่อยากแตกเลย
จนล้นขั้นพุ่นแหละ
เออ
อันนั้นโดย อันหมออัน คือว่าเขตแถวอัน เขตกระดูกเขาจะอันอยากขึ้นเวียงประเทศเวียงนั่นแหละบ่ทันได้ฉีด วัคซีนเลยยันเขาบ่ให้ขึ้น
เบิ่ง ตัดภาพมาสู่ที่บ่าวนั่น
แต่เพิ่นก็จะขึ้นไปซักยาอยู่เวียงเขาก็ได้บ่ ว่าไปซักปากซองซักให้มันเกิดเขตในเนาะ
วันนั้นเป็นคนทุบพี่น้องเป็นคนทุบดิน ทุบตัวให้มันอ่อนนั่นเนาะ มันนั่น
เขาบอกเขาบ่ซักให้
ก้อนน้อยแน่พี่น้องมันมาง่ายเนาะ
แม่น
ถ้าว่าปรึกษากับคุณหมอให้
แม่น สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิไปเลยเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวนันเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง คิงคำพุ้น
ฝากช่องให้บ่าวนันแหน่ เดี๋ยวๆ
สิไปแล้วเด้อป้าลุง หลังจากคลิปนี้สิไปแล้วเด้อป้าลุง พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวนันแหน่เด้อป้าลุง
ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่กะเราคิงคำแหน่เด้อป้าลุง
สบายดี
ป้าลุง สบายดีป้าลุง